ฮัลโหล สวัสดีครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวแชมป์บาร์เซโลนาครับ รับอะไรดีครับ ผมขอเส้นใหญ่ผัดงองแงส่งที่ซานดิเอโกเบนาบิวฮะ อ๋อ เอาเส้นใหญ่ๆเลยนะครับ พวกพี่นี่ชอบเส้นใหญ่เลยเนาะ เอาหนึ่งถุงนะพี่เนาะ ว่าแต่พี่จะทานยังไงครับ เห็นปีนี้ไม่มีถ้วยเลยอะ เอ้า อะไรวะวางสายซะแล้ว คุยดีด้วยดีๆนะเนี่ย หลังเกมบาร์เซโลนาตบเรอัลมาดริดแพ้บอลถ้วยเป็นครั้งที่2 โอ้ยโดนกูอีกแล้ว <laughs> หลังเกมเป็นยังไง ไปคุยกันครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยโกปาเดเลแบบสุดมันเลย โดยเป็นทางฝั่งบาร์เซโลนานะครับที่สู้สุดใจจนพลิกกลับมาเอาชนะด้วยสกอร์3-2 ในช่วงต่อเวลาพิเศษไปได้นะ โอ้โห นี่ขนาดเล่น 11-12 นะยังได้ขนาดนี้โอ้สุดยอดจริงๆ วันนี้นะครับบาร์เซโลนาเนี่ยมาในระบบเดิมเลยนะครับ 4-2-3-1 เชสนี่เนี่ยก็ยืนเฝ้าเสาเหมือนเดิมเลยครับ back four นี้ใช้ไปทางกุนเด้คูบาซี่มาติเนสแล้วก็มาตินแดนกลางนะครับวันนี้ใช้เป็นเดยองกับเปดี้ยืนแบบ double pivot นะ ส่วนตัวรุกนี่ก็โอโม่นะครับริมเส้นจะเป็นยามากับราฟินญาและหน้าเป้าเนี่ยเป็นเฟรานตอเรสนะครับส่วนทางเรอัลมาดริดเนี่ยจะมาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนกันนะ แต่เวลาเล่นเนี่ยจะเป็นไปทาง 4-4-2 ซะมากกว่านะครับกุ๊กตัวเนี่ยยืนเฝ้าเสาเหมือนเดิม back four ใช้เป็นเมนดี้ลูดิเกอร์ the นักเลงหัวไม้อาเซนซิโอ the new รามอสแล้วก็วาสเกสนะแดนกลางเนี่ยจะเป็นเฟเด้กับชูอาเมนี่นะครับไม่โดนใบเหลืองได้ไงก่อนในนี่งงเหมือนกันกลางรุกเนี่ยจะเป็นจูดจะห้าวให้ได้เบลลิงแฮมนะครับแล้วก็ดานี่เล่นนอกเกมเซบายอสเนี่ยจะยืนไปริมเส้นฝั่งซ้าย ส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นโรดิโก้ไอ้นี่มันลงด้วยเหรอวะและหน้าเป้านะครับจะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์นะวันนี้เล่นได้ดีเลยนะครับโดยรูปเกมในช่วงครึ่งแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าบาร์เซโลนาเนี่ยทำได้ดีกว่ามากๆครับเพราะว่าครองบอลได้กดเขาได้จนแบบฝั่งมาดริดเนี่ยงงหัวไม่ขึ้นก็ทำได้แค่ตั้งรับรอสวนกลับแหละครับซึ่งมาดริดเนี่ยก็กะจะใช้ความเร็วของทางวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยให้เป็นประโยชน์นะเนาะแต่สุดท้ายเนี่ยก็โดนกุนเด้เก็บใส่กระเป๋าซะแบบแม่หาไม่เจอส่วนทางมาดริดนี่ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับให้ลูดิเกอร์เนี่ยเก็บเฟรานตอเรสเข้ากระเป๋าเช่นกันแต่แท้จริงแล้วเฟรานไม่ได้โดนเก็บมันเป็นแผนเฟรานเขาเป็น the ninja ก็ทำให้คุณแบบงงแบบเฮ้ยหายไปไหนวะอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ทางบาร์ซ่าเนี่ยก็เกือบจะได้ประตูอยู่หลายครั้งครับแต่ไม่ได้สักทีนะได้แค่เกือบยิงเฉียดไปเฉียดมาอยู่นั่นจนนาทีที่ 28 เลยครับบาร์เซโลนาเนี่ยมาขึ้นนำไปก่อนจากลูกยิงสุดสวยของทางเปรดี้โดยลูกนี้นะครับเป็นจังหวะสวนกลับของทางบาร์ซ่าเนาะเป็นการตัดบอลอันสุดสวยของน้องเปาคูบาซี่แล้วโอ้โหเปาแบบเสียบแบบปึ้งโอ้โหชัวร์แบบไม่โดนคนน่ะโดนแต่บอลนะแล้วเปดี้นะครับก็รับบอลต่อมาแล้วก็โยนไปทางริมเส้นให้กับยามาวิ่งไปนะก็โอ้โหพยายามจับบอลได้แล้วก็เลี้ยงจี้จี้จี้มาแต่มันโดนปิดหมดแล้วไงคือวันนี้มาดริดมาแบบรถบัสนะเนาะก็เลยจ่ายไหล คืนมาให้กับเปรดี้ที่วิ่งมาแต่ข้างหลังครับวิ่งมาจับบอลได้แล้วซัดด้วยขวาบอลเนี่ยพุ่งเข้าสามเหลี่ยมแบบสุดสวยอ่ะคือสุดยอดมากลูกนี้นะครับทำให้บาร์เซโลนาเนี่ยขึ้นนำไปก่อน1-0แล้วหลังจากนั้นนะครับบาร์ซ่าก็พยายามที่จะครองเกมแล้วก็บุกใส่ตามสเต็ปนั่นแหละแต่ก็ยังจบสกอร์กันได้ไม่ดีพอเลยครับส่วนทางมาดริดนี่ก็รอสวนกลับแบบไม่ได้ลุ้นสักเท่าไหร่นะก็จนจบครึ่งแรกกันไปด้วยสกอร์1-0แต่พอครึ่งหลังเท่านั้นเลยครับอันเชลอตติเนี่ยก็ตัดสินใจส่งคีเลียนเอ็มบัปเป้ลงสนามแม้จะไม่ได้ฟิตเต็มร้อยนี่ขนาดแม่งไม่ได้ฟิตเต็มร้อยนะถ้ามันฟิตเต็มร้อยจะขนาดไหนนะครับแล้วพอเป้ลงมาในเกมก็เปลี่ยนทันทีนะจากที่บาร์เซโลนาเป็นฝ่ายครองบอลได้บุกกลายเป็นว่าบาร์ซ่าเล่นช้าลงซะอย่างนั้นนะครับเหมือนแบบอ้าวมาบุกมาเดี๋ยวเราสวนบ้างอะไรประมาณนี้ครับฝั่งมาดริดก็โอ้โห press จนบาร์ซ่าเนี่ยจ่ายบอลกันพลาดบ่อยๆครับทั้งเดยองทั้งเปรดี้เนี่ยโอ้โหมีพลาดให้เห็นเลยกลายเป็นว่ามาดริดทำได้ดีมากๆนะครับในช่วงตั้งแต่ที่เป้ลงมาจนไปได้ประตูตีเสมอจากลูกฟรีคิกสุดสวยของคิเลียนเอ็มบัปเป้ในนาทีที่70นะครับซึ่งลูกนี้เนี่ยได้ฟรีคิกแบบหน้ากรอบเลยอ่ะมันก็ใกล้มากแล้วเอ็มบัปเป้ยิงได้ดีมากๆจริงๆครับก็นั่นแหละโดนไปนะ1-1และที่พีคกว่านั้นครับผ่านไปแค่7นาทีเป็นลูกเตะมุมของทางเรอัลมาดริดครับซึ่งเป็นทางชัวเมนี่เนาะกระโดดขึ้นมา take ตัวโหม่งเข้าไปแบบโอ้โหเรียบร้อยครับบาร์ซ่าจากที่นำอยู่กลายเป็นว่ามาตาม1-2ตอนนั้นนี่แฟนๆบาร์ซ่าหลายคนท้อครับเพราะว่ามันไม่ได้เล่น11-11ไงมันเป็น11-12มันก็ดูยากดูเย็นไปหน่อยนะแต่หลังจากนั้นครับบาร์ซ่าที่เหมือนเมาหมัดของเอ็มบัปเป้ก็เริ่มที่จะได้สตินะครับที่จะบุกมากขึ้นเร็วขึ้นนะกลับมาเล่นสเต็ปเดิมแล้วก็มีการเปลี่ยนนักเตะหลายคนออกไปนะครับทำให้รูปเกมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงนะจนนาทีที่84เลยครับบาร์เซโลนาเนี่ยมาได้ลูกตีเสมอจากเฟรันตอเรสที่หายไปตลอดทั้งเกมแล้วก็มายิงแบบดื้อๆซึ่งตรงนี้ผมขอแก้ข่าวนะครับบางคนที่ไปด่าเฟรันตอเรสอะไรเงี้ยคือคุณต้องเข้าใจก่อนการที่จะหลอกกองหลังฝั่งตรงข้ามให้ได้ต้องหลอกเพื่อนร่วมทีมให้ได้ก่อนนี่เฟรันตอเรสเขาเป็นแบบนี้ครับแล้วจังหวะนี้นะครับลามินยามาลเนี่ยโยนบอลขึ้นหน้ามาอย่างสวยงามครับเฟรันตอเรสนะครับที่หลอกกองหลังมาตลอดว่าเฮ้ยกูไม่ได้เก่งกูไม่มีตัวตนเนี่ยดูดบอลลงดังจ้วบโอ้โหโคตรดีนะครับก่อนที่จะกระชากหนีกุ๊กตัวที่วิ่งออกมาตัดบอลแล้วก็แปนิ่มๆนะครับบอลนี่ค่อยๆไหลช้าๆ slow หรือดิเกอร์วิ่งไม่ทันนะแต่ความจริงคือมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับบอลก็ไหลเข้าประตูไปอย่างสวยงามก็ตีเสมอเป็น2-2นะครับตรงนี้แฟนบาร์ซ่านี่เอาละสู้ได้แล้วล่ะอย่างนี้ต้องมีนะต้องพลิกนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับต่างฝ่ายก็ต่างทำอะไรกันไม่ได้ก็เลยต้องไปเล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากมายให้พูดถึงนักนะแต่เป็นทางฝั่งบาร์ซ่าส่วนใหญ่นะครับที่มีการบุกในหน้าลุ้นแต่ก็จบกันไม่ดีจนเข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษในครึ่งหลังเลยครับบาร์ซ่าเนี่ยมาได้ประตูชัยจากกุนเด้ในนาทีที่116นั่นเองโดยจังหวะนี้นะครับเป็นทางลูก้าโมดิชนะแอสซิสต์อย่างสวยเลยนะครับคือไม่ใช่หรอกเขาพยายามแย่งบอลมาแล้วจ่ายเข้าไปตรงกลางเนาะแต่กุนเด้ครับด้วยความขยันวิ่งมาตัดบอลไว้ก่อนแล้วก็เลี้ยงขึ้นหน้าไปนะจังหวะนั้นผมเชื่อว่าหลายคนคิดว่ากุนเด้จ่ายให้ยามาแน่ๆแต่ที่ไหนได้ครับซัดเองแล้วบอลนี่เลียดไปกับพื้นนะเข้าไปที่เสาไกลคือแบบเฉียดเสาจริงๆนะกุ๊กตัวนี้พยายามพุ่งเซฟแล้วแต่ไม่ไหวจริงโดนกุนเด้เราซะเรียบร้อยฮะกลายเป็นว่าบาร์เซโลนานะครับพลิกกลับไปเอาชนะด้วยสกอร์3-2 2 ซึ่งสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยถ้าใครที่ไม่ได้ดูเกมนะครับอาจจะมองว่าเกมเนี้ยมันเป็นการแข่งขันสุดมันน่าจะสนุกน่าดูแต่สิ่งที่เกิดขึ้นภายในเกมจริงๆเนี่ยสำหรับแฟนบาร์ซ่านะครับพูดตรงๆมันไม่สนุกเอาซะเลยก็อย่างที่ทราบกันดีเลยครับว่าก่อนเกมเนี่ยทางเรอัลมาดริดนะครับเขาได้ใช้สื่อของตัวเองทำคลิปออกมาโจมตีกรรมการว่าตัดสินผิดพลาดฝีมือไม่ถึงอย่างงู้นอย่างนี้จนกรรมการเนี่ยต้องออกมาแถลงข่าวทางน้ำตาว่าลูกตัวเองเนี่ยโดนเพื่อนล้อว่าพ่อนายมันเป็นโจรตัดสินห่วยอะไรว่ากันไปนะคือพูดง่ายๆครับเรอัลมาดริดเนี่ยพยายามจะกดดันทางฝั่งกรรมการนะครับให้กรรมการเนี่ยเป่าให้มันดีขึ้นอะไรแบบนี้เนาะแต่กลายเป็นว่าการตัดสินวันนี้ของกรรมการนะครับเหมือนจะไม่กล้าเป่าให้ทางฝั่งมาดริดเลยสักครั้งพูดกันตามตรงนะนักเตะเรอัลมาดริดอันนี้มีการกระทำที่เสี่ยงต่อการได้รับใบเหลืองหลายต่อหลายครั้งครับบางทีเนี่ยอาจจะโดนใบแดงซะด้วยซ้ำแต่กรรมการเนี่ยไม่กล้าที่จะควักใบเหลืองให้หรือเป็นจังหวะที่บาร์เซโลน่าเนี่ยควรจะได้จุดโทษถึง3ครั้งก็คิดนานไม่กล้าให้ปล่อยผ่านเมินทำเป็นไม่เห็นเหมือนตาบอดขึ้นมาซะอย่างนั้นคือกลัวจนหลอนนะผมพูดตรงๆการเป่าครั้งนี้มันเลยดูเอ็นเอียงไปทางฝั่งเรอัลมาดริดได้อย่างชัดเจนครับยิ่งกรรมการไม่เป่านักเตะมาดริดก็โอ้โหไปทางสายนักเลงซะแล้วเข้าสกัดแต่ละทีติดอาวุธแถมตลอดโดยเฉพาะลือดีเกอร์ดานี่เซเบยอสเนี่ยโอ้โหไปทางนักเลงอยู่ๆก็ไปลูบหน้ายามาสมมุติถ้าเป็นนักเตะบาร์ซ่าทำผมเชื่อว่าแดงแต่พอเป็นนักเตะมาดริดทำกรรมการไม่เห็นครับผมไม่เห็นเลยเกิดอะไรขึ้นล่ะครับนี่ไปทางไม่รู้ไม่ชี้ซะแล้วโอ้โหเอาง่ายๆผมพูดอย่างนี้เลยแล้วกันโอโม่เนี่ยพอจบเกมนี้นะไปตรวจร่างกายได้เลยเพราะว่าโดนซะน่วมผมว่าช้ำโอโม่เนี่ยช้ำแน่ๆซึ่งแน่นอนแหละการที่ผมพูดแบบนี้ไปเนี่ยแฟนมาดริดจะต้องรู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยมึงใส่ร้ายทีมกูไปหรือเปล่าคือผมพูดอย่างนี้นะผมไม่ได้บอกว่ามาดริดโกงนะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่าสิ่งที่เรอัลมาดริดทำไปเนี่ยมันทำให้กรรมการเนี่ยไม่กล้าที่จะเป่าอ่ะคือมันโอ้โหใครมาดูอ่ะผมให้ทุกคนมาดูเลยไม่ต้องเป็นแฟนบาร์ซ่าไม่ต้องเป็นแฟนมาดริดเนี่ยมานั่งดูครับว่าเต็มเกมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกรรมการทำไมถึงเป่าแบบนี้คือเป่าเหมือนกลัวมาดริดอ่ะพูดตรงเป่าเหมือนกลัวว่ามาดริดจะทำข่าวมาโจมตีอีกนะถ้าใครคิดเหมือนผมเนี่ยให้พิมพ์เลข10ส่วนใครที่คิดว่าเอ้ยกรรมการเนี่ยตัดสินดีแล้วอาจจะมีพลาดไปบ้างเล็กน้อยเนี่ยพิมพ์เลข15ก็แล้วกันแต่ผมพูดตรงๆครับว่าหลังจากเนี้ยตอนแรกเนี่ยมาดริดด่ากรรมการใช่ไหมมันเหมือนส่งไม้ต่อให้บาร์ซ่าเนี่ยมาด่ากรรมการต่อนะครับในเมื่อคุณเป่าแบบนี้โอ้โหแม่งแบบทุเรศมากผมกล้าพูดเลยว่ามันเป็นแมตช์ที่อัปยศพอสมควรเลยนะซึ่งแน่นอนเลยครับว่าการชนะนัดนี้ของบาร์เซโลนาเนี่ยนอกจากจะได้ความสะใจในการเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้ยังสามารถภูมิใจได้เลยนะครับว่าแม้ว่าวันนี้บาร์เซโลนาจะเล่นกันเพียงแค่11คนแต่เราเนี่ยทำกันได้อย่างสุดยอดจริงๆแบบนี้ก็เท่ากับว่า3นัดที่บาร์เซโลนาเจอกับทางเรอัลมาดริดเนี่ยทำประตูไปทั้งหมด1โหลเลยนะครับ12ประตูหน่อๆน้องแค่3นัดนะเนี่ยสุดยอดจริงๆโอ้โหไปเก่งซะแล้วแล้วชัยชนะทั้ง3นัดเนี่ย2ในนั้นนะครับเป็นศึกตัดสินบอลถ้วยอีกด้วยซึ่งบาร์ซ่าก็คว้าแชมป์มาทั้งหมดโอ้โหตายแล้วชนะไปหมดเลยอ่ะ ไม่มีแชมป์เลยเนี่ยพี่อ๋อยังเหลือแชมป์ลีก1แชมป์นะและนอกเหนือจากนี้นะครับในช่วงจบเกมเนี่ยโอ้โหทางฝั่งมาดริดนะมีนักเตะโดนใบแดงไปถึง3คนเลยครับก็ตามนั้นนะครับลูดิเกอร์ก็หัวร้อนไงเห็นว่าไปปาน้ำแข็งแต่จริงๆแล้วผมว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับลูดิเกอร์เนี่ยเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนที่รักเพื่อนรักพ้องนะครับอยู่กับพ่อกับแม่นี่ก็เป็นคนนิสัยดีลูกฉันเป็นคนดีอ่ะคุณจะไปใส่ร้ายเขายังไงคือลูดิเกอร์เนี่ยเขาชอบวัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือประเพณีสงกรานต์เขาเห็นคนไทยสาดน้ำอะไรกันอย่างเงี้ยเขาก็เห็นว่าเอ้ยกรรมการเหงื่อออกนี่น่าจะร้อนหรือเปล่านะก็เลยเอาน้ำแข็งไปสาดใส่แต่เขาอาจจะเข้าใจผิดนิดนึงครับเวลาคนไทยใส่น้ำแข็งลงไปในน้ำเนี่ยก็เพราะว่าประเทศไทยเป็นเมืองร้อนครับเขาก็อาจจะมีการใส่น้ำแข็งลูดิเกอร์อาจจะไปเห็นว่าเอ้ยนี่ไงเขาเอาน้ำแข็งเทใส่ถังอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันไม่ใช่คือบางทีคนไทยเขาเน้นน้ำเป็นหลักนะครับแต่น้ำแข็งเนี่ยใส่มาเพื่อให้น้ำมันเย็นขึ้นนิดนึงลูดิเกอร์เขาอาจจะไม่ได้เข้าใจตรงส่วนนี้นะอันนี้ก็ต้องฝากถึงแฟนๆเรอัลมาดริดที่เป็นคนไทยด้วยนะครับก็ฝากส่งข้อมูลให้กับลูดิเกอร์ด้วยว่าเวลาจะสาดน้ำหรืออยากจะเล่นสงกรานต์เนี่ยต้องใช้น้ำนะไม่ใช่น้ำแข็งลูดิเกอร์เขาอาจจะเข้าใจผิดตรงนี้ผมก็อยากแก้ต่างให้กับลูดิเกอร์นะครับแล้ววันนี้นะฮะนอกจากเรื่องที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมขอชื่นชมนักเตะทุกคนย้ำว่าทุกคนทำหน้าที่กันได้อย่างดีสู้กันได้แบบสุดยอดแม้จะเหลือผู้เล่นเพียงแค่11คนเท่านั้นนะอันนี้ผมชื่นชมเลยนะครับแต่ก็อาจจะมีบางคนนะนี่ต้องขอพูดนิดนึงนะว่าเวลาเล่นเนี่ยอาจจะรู้สึกขัดใจนิดนึงนะครับอย่างราฟินญาเนี่ยวันนี้เนี่ยเหมือนถูกสั่งให้ไปเล่นริมเส้นอย่างเดียวคือยืนถ่างแต่ริมเส้นไม่หุบเข้ามาเลยปกติเนี่ยแกจะหุบเข้ามาลองตัดยิงหรืออะไรบ้างแต่วันนี้ราฟินญาเหมือนยืนแต่ทางริมเส้นไม่กล้าหุบเข้ามาผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาจจะกลัวถอยไปตั้งรับไม่ทันหรืออะไรแบบนี้นะซึ่งพอเล่นแบบนี้มันก็เลยดูมีประโยชน์น้อยไปเลยรวมไปถึงโอกาสยิงก็อย่างที่บอกโอ้โหนี่ยิงอะไรก็ไม่รู้ครับยิงแต่ละทีมคือมันไปมุมเดิมตลอดไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะนอกจากนี้ก็อาจจะเป็นทางเฟรันตอเรสอะไรครับถ้าไม่มีลูกยิงตีเสมอเนี่ยก็แทบจะไม่มีอะไรเหมือนกันนะแต่ก็นี่แหละมันคือแผนนึกออกป่ะคือแบบต้องหลอกเพื่อนร่วมทีมให้ได้ก่อนก่อนจะไปหลอกฝั่งตรงข้ามนี่เป็นไงเป็นตัวโจ๊กเกอร์ของแท้นะไม่มีใครเดาทางเฟรันตอเรสได้แม้กระทั่งตัวเขาเองนี่เป็นไงหลอกแม้กระทั่งตัวเองเก่งจริงนะครับเฟรันตอเรสนะแล้วก็แถมอีกหนึ่งคนก็แล้วกันนะครับเฟมิโลเปสคือมันก็ไม่ได้แย่นะแต่จังหวะจบสกอร์เนี่ยผมรู้สึกแบบทำไมหนูแป๊กตลอดเลยอะลูกโอ้ไปลื่นซะแล้วเงี้ยคือยิงแบบข้ามคานอีกแล้วน่าเสียดายนะอุตส่าห์มีจังหวะดีๆนะก็สู้ๆต่อไปนะสำหรับทั้งหมดเลยนะไม่ว่าผมจะบ่นไปก็ตามเนี่ยแต่ผมเชียร์ทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะเล่นกันแค่11คนน่ะเราไปสู้กับฝั่งที่มี12คนน่ะมันก็โอ้โหเอาชนะได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วอ่ะทุกคนพูดพร้อมผมก็แล้วกันนะครับ1 2 3เก่งเกินเป็นแชมป์ด้วยแบบไม่พึ่งกรรมการนี่แถมให้อีกนิดนึงนะครับแล้วเพื่อนๆนะครับคิดเห็นยังไงกรรมการตัดสินดีไหมบาร์เซโลนาเราเล่นดีหรือเปล่ามาดริดเขาไม่คิดจะชนะเราเลยเหรออ่อนไปไหมหรือยังไงก็ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับและถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้แฟนบอลที่ได้2แชมป์อย่างผมขอตัวลาไอ้แชมป์15สมัยที่เอาอดีตมาอ้างตลอดเนี่ยก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปละเจอกัน
หน้ากูเข้าไปทำแบบ
อ๋ออีกอย่างหนึ่งครับแฟนบาร์ซ่าเนี่ยก็อย่าไปแซวมาดริดเยอะนะครับแค่นี้ก็งอแงพอละเดี๋ยวก็โดนอีกอะว่าแบบมีหรือยัง15สมัยเนี่ย ก็ร้องไปดิ
Can't even speak.
Bustin' on top and you look so bleak. You're talking shit, but your words are cheap. Now you here crying, can't even sleep. 4-0 at home, why you gotta cry?